สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับตุ๊กตาคนอ่านไพ่นะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงนะคะของคนเกิดวันพุธนะคะ ในช่วงเวลา 7-13 เมษายน 2568 ดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ การงานโอ้พระอาทิตย์เทวานะคะ ในช่วงนี้นะคะของคนวันพุธเนี่ยจะได้รับโอกาสที่ดีจากผู้ใหญ่เจ้านายนะคะ ผู้บริหารระดับสูงนะคะ ได้มอบโอกาสนะคะ ได้มอบความไว้วางใจนะคะ ให้ทำสิ่งต่างๆนะคะ ความสำคัญนะคะ หรือได้รับเป็นตัวแทนนะคะสำหรับ ผู้นำองค์กรนะคะ ในสถานที่นั้นๆนะคะ ให้ประกอบภารกิจสำคัญแทนด้วยนะคะ ซึ่งมองว่าคนวันพุธในช่วงเวลานี้โอกาสที่จะได้รับความไว้วางใจนะคะ จากผู้ใหญ่หรือเจ้านายหรือคนที่เราให้ความเคารพในหน่วยงานนั้นๆเนี่ยจะมอบงานนะคะ หรือให้ความไว้วางใจในการที่จะออกไปทำภารกิจต่างๆแทนได้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเจ้าชะตานะคะ อยู่ในหน่วยงานราชการนะคะ โอกาสที่จะได้รับ ความชื่นชอบ ชื่นชม หรืออยู่ท่ามกลางกับผู้นำระดับสูงมีสูงมากเลยนะคะ ซึ่งมองว่าเป็นเรื่องราวที่ดีสำหรับคนเกิดวันพุธค่ะ สำหรับคนเกิดวันพุธนะคะ การเงินนะคะ มองว่าถึงเวลานะคะ ถึงจังหวะ ถึงโอกาสนะคะ หรือถึงช่วงเวลานะคะ ที่จะได้รับเงินนะคะ ครบกำหนดนะคะ หรือโอกาสที่จะมีการตอบรับนะคะ ในเรื่องของการเงินที่ดีจะมีเข้ามานะคะ ทีนี้ถ้าเกิดถามว่าครบกำหนดอะไรนะคะ อาจจะในเรื่องของเงินประกันนะคะ เงินสมทบทุนต่างๆ หรือ เงินที่เราได้ลงทุนไปแล้วเมื่อในอดีตนะคะ อย่างเช่นซื้อทองไว้ครบกำหนดที่เราจะต้องไป ซื้อนะคะ ไถ่ถอนอะไรออกมาก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ ในเรื่องของการเงินและการทองด้วยเช่นกัน อันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ ตุ๊กมองว่าสามารถจัดการและบริหารให้ผ่านไปได้อย่างดีนะคะสำหรับคนเกิดวันพุธเลยนะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุภะโอ้ว้าว สุขภาพนะคะ ใครที่เจ็บป่วยอยู่นะคะ จะเริ่มดีขึ้นนะคะ อันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ ใครที่กำลังมีเรื่อง อึดอัดนะคะ กังวลใจนะคะ ในเรื่องของการที่การดูแลนะคะ สุขภาพที่ต้องการความแข็งแรงนะคะ ที่เพิ่มมากขึ้น โอเคค่ะ คุณจะได้รับคำแนะนำที่ดีนะคะ จากคนที่ เป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ ทางด้านสุขภาพ หรือคุณมีโอกาสที่จะได้เข้ารับการรักษานะคะ อย่างถูกต้องถูกวิธี จนทำให้สุขภาพของคุณเนี่ยดีขึ้นนะคะ โรคภัยไข้เจ็บนะคะ ของคนวันพุธเนี่ยก็จะเริ่มคลี่คลายบรรเทาเบาบางลงนะคะ อันนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ คุณสามารถทำให้ ร่างกายนะคะ หรือความเข้มแข็งความแข็งแรงนะคะ กลับมาได้อย่างง่ายดายค่ะส สบายๆนะคะสำหรับคนวันพุธนะคะ ในเรื่องของความรักค่ะ คนวันพุธนะคะทนังโอ้ว้าวต้องมองว่าน่าจะเป็นในเรื่องของความรักเก่าๆนะคะ โอกาสที่จะได้พบเจอนะคะ คนรักเก่านะคะ อันนี้ต้องขออนุญาตรวมถึงมิตรสหายเก่าด้วยนะคะ อดีตคนรักนะคะ มีโอกาสที่จะได้วนกลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ ซึ่งตุ๊กมองว่าเป็นเรื่องราวที่ดี อันนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ โอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์นะคะ พูดคุยนะคะ หรือมีโอกาสให้การช่วยเหลือในเรื่องต่างๆ ซึ่งกันและกัน มีโอกาสที่ดีเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคนเกิดวันพุธค่ะ สำหรับโชคลาภนะคะ โชคลาภคนวันพุธนะคะ พฤหัสเทวาค่ะ ในไพ่ใบนี้นะคะบ่งบอกในเรื่องของการร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากได้โชคลาภอะไรนะคะ สวดมนต์ขอพรนะคะ หรือต้องปฏิบัตินะคะ ในเรื่องของการที่ อย่างสมมติว่าต้องการมีโชคลาภเราต้องไปไหว้อะไร สักการะอะไรนะคะ อย่างถ้าเป็นพฤหัสเทวาเนี่ยก็จะมองในเรื่องของเป็นพระพุทธนะคะ หรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คุณให้ความเคารพนับถือนะคะ ลองไปในสถานที่แห่งนั้นนะคะ โอกาสที่จะมีโชคลาภนะคะ ลาภผลต่างๆที่จะเกิดขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างดีค่ะสำหรับคนเกิดวันพุธนะคะ ในเรื่องของข้อควรระวังนะคะ คนวันพุธต้องระวังอะไรนะคะ ระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะ ระวังในเรื่องของความหงุดหงิด ความกังวลใจ ความไม่สบายตัว ความไม่สบายใจ ความเครียด ความวิตกกังวลนะคะ นอนหลับไม่สนิท อันนี้ต้องระวังเลยนะคะ รวมถึงในเรื่องของความคิดที่สร้างแรงกดดันให้ตัวเองมากเกินไป อันนี้ไม่ควรเลยนะคะ พยายามพักผ่อนเยอะๆนะคะ นอนหลับให้สนิทนะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของการเป็นไมเกรนด้วยนะจ๊ะ ไพ่สรุปนะคะ ถ้าเป็น ในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะ คนวันพุธที่ 7-13 เมษายนเนี่ยต้องมองว่าไม่ได้มีอะไรที่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าสุขภาพก็เริ่มดีขึ้นนะคะ ความรักก็มีโอกาสที่จะกลับมาพูดคุยปรับความเข้าใจกันได้ดีขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนเรื่องหน้าที่การงานก็เป็นที่ยอมรับของผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่า เราต้องการนะคะ การช่วยเหลือหรือการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ในช่วงเวลานี้ควรเข้าไปพูดคุยกับเขาตรงๆ จะส่งผลดีค่ะนะคะ หากท่านใดนะคะ มีความชื่นชอบคลิปนี้นะคะ โปรดนะคะ กดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ ที่ช่อง YouTube นะคะ Thefoii Memory ค่ะ รวมถึง Facebook IG TikTok นะคะ ที่ Horomemory ค่ะ หากต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์มาได้นะคะ ที่ @ นะคะ มีแอดนำหน้านะคะ Horomemory นะคะ HOROMEMORY ค่ะ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ